เจอปัญหาก็ขอให้อดทน เจอความสับสนก็ขอให้คิดในทางที่ดี เจอความผิดหวังก็ขอให้เป็นบทเรียน เจอความสุขอย่าหลงไปกับมันจนเกินไป
เอาน้ำมันหลายแต่จ่อย
วนไปเวียนมาแบบเนี้ยฮะ แต่ขอให้เรามีสติอยู่กับปัจจุบัน โฟกัสตรงไหน โฟกัสตรงที่เรามีความสุขก็พอ การเป็นคนดีไม่ได้เป็นคนโง่ การรู้จักให้แต่ไม่ต้องยอมถูกหลอก
มันสิกล้าไปนำอ่ะนะ
การแบ่งปันแต่ก็ไม่ใช่ให้เอาเปรียบ การเงียบก็ไม่ได้แปลว่าอ่อนข้อครับ การรับฟังแต่แน่นหนัก รักแต่รู้จักเด็ดขาด ประนีประนอมแต่รู้ผิดชอบชั่วดี ให้อภัยแต่ไม่ยอมโง่ซ้ำ ขายฝีมือแต่ไม่ขายวิญญาณ
พอได้ พอได้ปิ้งพอได้ปิ้งอันนี้
เป็นตัวเองแต่รู้มารยาท
โอ้โอ้ คือบินไปไกลแท้นั่น
เอื้อเฟื้อแต่ไม่หน้าใหญ่ ภูมิใจแต่ไม่โอ้อวด เต็มที่แต่ไม่ยอมเข้าเนื้อ อ่อนน้อมแต่ไม่ดูถูกตัวเองครับ
โอ้
วันนี้ก็อีกวันนะทุกคนเดี๋ยวพามายามโต่งดู
ตกแตะว่ากู
เนี่ย เนี่ยเนี่ยรอบ รอบสายนะรอบสามแล้วนะ รอบแรกรอบ ได้สองสามกิโล เนี่ย วันนี้ก็ได้ปลาช่อนมาเสียบเสียบ ปลาขอน้อย อยากกินแบบเสียบปิ้ง จีไฟนี่แบบนี้แบบนี้ ตามภาษาบ้านๆของเรา เนี่ยรู้ไหม เรื่องอุยหุยทีนี้ตำ